สนับสนุนโดยกูดพัท สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ กูดเกตแกะกล่องวันนี้พี่เกดไม่มาอีกแล้ว
แล้ววันนี้เรามีอะไรมาแกะคะ
เครื่องเขียนภาษาอังกฤษ ที่เขียน
อันนั้นคืออะไรอันนั้นคืออะไร
ของวิศว
กล่องดินสอมันไม่ได้มาด้วยกันนะ ถูกไหม โชว์หน่อย อ่ะโชว์ คือกู๊ดได้อะไรมาแกะวันเนี้ย อุปกรณ์เครื่องเขียนคุโรมิใช่ไหม
แต่ไม่มีดินสอ
เออ แล้วกูก็จะแกะของใส่กับกล่องดินสอที่ได้มาก่อนหน้าใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเริ่มเลยค่ะ แกะได้เลย มีอะไรบ้าง อ่ะโชว์ให้ดูหน่อย มีอะไรบ้างเนี่ย โชว์ให้กล้องดูหน่อยค่ะ
มี
อืมใหญ่โตมาก อ่ะโชว์ให้ดูหน่อย ตั้งหน่อยค่ะ ตั้งขึ้นมาเลยค่ะ อืมมีอะไรบ้างเนี่ย เยอะแยะไปหมด อ่ะเริ่มจากอันแรกค่ะ
ไม้บรรทัดเลยค่ะ
อ่ะโชว์ หยิบโชว์นะคะ ไม้บรรทัดนะคะ
ใส่ อันนี้คืออะไร
อันนั้นที่กันความชื้นลูก อ่า ชิ้นต่อไปค่ะ
ปากกานะคะ
ไหนคะ โชว์เลยค่ะ
เห็นไม่ออก
ดึงแรงๆลูกดึงตรงนั้นอันนั้นแหละ โอ้โหทำไมมันใหญ่ยาวขนาดนั้นนะ ขอดูหน่อย มันยาวจังแล้วมันจะใส่กล่องได้ไหมเนี่ย มันเป็นเกล็ดด้วยเหรอ
ได้ ใช่
เป็นเพชรประกายด้วย ใส่ได้ไหมคะ
ใช่
อ่าต่อไปค่ะ
ได้ สติ๊กเกอร์เลย
ไหนหยิบมาดู มีกี่แผ่นนั้นนะ
ค่ะ โหมีหนึ่งแผ่นนะคะ
อือหือ
สองแผ่นค่ะ สาม
โอ้เยอะนะนั่นน่ะ มีมากกว่าสิบแผ่นเอาง่ายๆ เนาะ
สิบเอ็ดนะคะ
เออ หยิบออกมาให้หมดเลยไม่ต้องนับแล้ว มันเยอะเหลือเกิน
มันหลุดอะ
ไม่เป็นไรลูกมันยังไม่ มันยังไม่ขาด มันไอ้นั่นแค่แค่หลุดเฉยๆไม่เป็นไร หยิบออกมาให้หมดเลย ทีเดียวเลย เยอะมาก อ๋อ มีครีมที่คีบด้วยที่คีบสติ๊กเกอร์
ใช่
ดีเลย อ่ะหยิบออกมาโชว์
โอ้ต้องว่าทำเป็นฝึกเลย
เยอะมาก
ใส่ได้ไหม
ใส่ไม่ได้ลูกมันใหญ่ไป เดี๋ยวมันงอ แยกไว้แยกใส่ไว้ในฝากล่องก่อน จะได้ไม่หาย ที่คีบได้หยิบออกมาโชว์ มีที่คีบให้ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
คีกับกับ
แล้วมีอะไรอีก
ต่อไปนะคะเป็นเข็มกลัดค่ะแอบดูมาแล้ว
แอบดูมาแล้วอ่ะ
ใช่แอบดูมาแล้ว
ต้องใช้มือดึงออกดีๆลูกเดี๋ยวที่ขี้มันงอ
มือก็รับไม่ได้อะ
แข็งไงมาปลาช่วยมา อ่าได้ละ โชว์หน่อยค่ะเข็มกลัด
เข็มกลัดนะคะอะไร
เอาไว้ติดอะไรดี
ไม่รู้เหมือนกัน
ติดกระเป๋าติดอะไรได้เสื้อผ้า
จะไม่เคยบาง มี
อืม
ตัดเลยนะคะเป็นสมุดเลย
หยิบใช้มือหยิบดีๆลูกเดี๋ยวขาด อันนี้เป็นพุทอิท
อันนี้ลายที่หนึ่งนะคะลายที่สอง
อือฮึ
มีหลายลายอยู่
โอเคค่ะชิ้นต่อไปค่ะ
ลายที่สามแล้วก็ลายที่
อ่ะมีหลายลายมีเยอะเออ
นะคะ
ชิ้นต่อไปเลย
อ่าเฮ้ย
มีอะไรอีก
มีสมุดเยอะใหญ่มาก
สมุดข้างในเป็นไงเปิดให้ดูหน่อยเป็นลายป่ะหรือว่าเรียบๆอ่าเป็นสมุดเรียบๆนะเป็นเส้น
เป็นธรรมดา ใช่ มันเป็นแม่เหล็กนะคะ
อ๋อเป็นแม่เหล็กปิดปกไหนโชว์สวยๆโชว์
ลุกร้องเสียงดัง
ต่อไปค่ะจะหมดหรือยัง อันนั้นคือ
แม่ไม่ไหวความคุณแจ
พวงกุญแจลูกพวงกุญแจ สุดท้าย
เทปค่ะ
เทปใสไหมแต่ไม่ใส่เทปเป็นลายเนาะ
ไม่ใส่เป็นไร
เป็นลายหน่อย โอ้โหตอนนี้เสียงนกอีสาเรามาก
เลย
ชอบเลยไหมคะ
ชอบเลยค่ะ
โอเคค่ะคราวหน้ากูจะมาแกะอะไรอีกก็ติดตามนะคะในรายการกูดเกตแกะกล่อง
กูดเก
โอเควันนี้
กูดเกสแกะกล่อง
วันนี้เราไปก่อนนะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องคุณเดย์ด้วยนะคะ